ครับเห็ดขอนขาวครับนี่ครับขายโลละ80ครับ เก็บมาแล้ว5 เดือนครับสุดยอดเลยครับนี่ คักขนาดครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูการปลูกเห็ดขอนขาวครับนี่ครับ เกษตรกรกำลังเก็บอยู่เดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับนี่ สุดยอดเห็ดขอนขาว โอ้เก็บห่อนปะครับ
ร้อนค่ะ
ร้อนไหมเก็บโอ้ได้จักโลนะครับที่เก็บอยู่นะครับ
ร้อนค่ะร้อน ประมาณ2โลค่ะ
โอ้เป็นกลุ่มเกษตรกรปะครับ
แม่น
คุณป้าเนี่ยเป็นหัวหน้ากลุ่มหรือเป็นปะครับ
เป็นกลุ่มค่ะ บ่ค่ะเป็น
เป็นผู้ดูแล
ผู้ดูแล เป็น
อ๋อเป็นกลุ่ม
หัวหน้ากลุ่มก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
ปลูกเห็ดเลี้ยงเห็ด บ้านดอนตาลหมู่11ป่ะครับ
11ค่ะ
นี่ครับวิธีการเก็บถ้าคนเซียนเราเก็บง่าย โอ้ชุดนี้ปลูกนานแล้วป่ะครับ
4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนโอ้4 เดือน นี่ได้หลายโลแล้วครับนี่นะครับ เห็ดขอนขาว
อยู่ฝั่งทาง
อ๋อเขาปลูกแต่เห็ดขอนขาวป่ะครับ
แม่นค่ะ อันเฮ็ดอันนั้นส่งเขาเจ้า เห็ดนางฟ้าน่ะส่งเพิ่น
อ๋อ เห็ดอันนี้เราปลูกกันเองเราซื้อหัวมาป่ะครับ
ซื้อเชื้อมาค่ะ
อ๋อหัวเสือมันมา ปกติเขาขายโลเท่าไหร่ครับ
80ค่ะ
80 บาท ตัวนี้เก็บนานหรือยังครับนี่
อันใดค่ะ อันนี้ อันนี้บ่
เห็ดนี่ครับแมน
อันนี้มันเข้าเดือนที่4แล้วนะ
เดือนที่4แล้วได้กำไรแล้ว
ค่ะ เออ ได้ทุนได้กำไร
โอ้ครับครับ นี่ครับเป็นการเก็บ
ทุนได้กำไร
เป็นกลุ่มของบ้านดอนตาลหมู่11สุดยอดเลยเบิ่งเห็ดนะครับ
เพิ่นกำลังอัน หมดอันนั้นอยู่นะ
ครับสุดยอดเลย ดูไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็เก็บทุกมื้อป่ะครับ
ทุกมื้อเช้าแลงเที่ยง เย็น
เช้า
ตอนเที่ยง
อ๋อ
เที่ยงแล้วก็ ยามมื้อแลงอีก อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 2 โล
นี่
มื้อเช้าก็4โล
อัน นี้จะประมาณกี่กิโล
2 โลค่ะ
โอ้โลละ100โลละ
80 บาท
80เป็นราคาส่งป่ะครับ
ส่งค่ะ
อ๋อราคาส่ง80 บาท
ส่งให้แม่ค้าเขาเจ้าไปขาย
เก็บตอนเช้าตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็น
มื้อเช้าก็ได้5 โล
อ๋อ
ตอนเที่ยง
ตลอด 5 เดือนนี่ประมาณเดือนแรกได้เก็บป่ะครับ
เดือนแรกก็ได้เก็บ
เดือนแรก ประมาณกี่วันถึงได้เก็บ
คือเรามาใส่น่ะสีขาวๆแบบนั้นนั่น 3 มื้อ
ครับ ครับ อ๋อ3 วันถ้าดูหัวขาวๆ
จ้านั่นเด้เพิ่นเอา ออกใส่อันมื้อวานนี่ อยู่ฝั่งนั่น
ฝั่งโน้นเพิ่งใส่
กำลัง อันนี้เพิ่นกำลังอันนั้น
โอ้เดี๋ยวผมไปเบิ่งนะครับผมไปเบิ่งอันนี้คืออันเดียวที่เก็บได้นี่ประมาณส่ำใดครับ
พอเหรียญบาทเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ
ตัว ประมาณไหนครับ
ถ้าเอาแก่หลายมันก็บ่แซ่บ
โอ้ ประมาณเหรียญบาท
จ้า
มันจะอร่อยพอดี
แม่น
นี่อ๋อแต่ถ้าตัวเล็กมากอย่างนี้นี่
อันนี้ยังค่ะ
ยังไม่เก็บ
นี่เก็บได้แล้วมื้ออื่นมันสิ
ตัวนี้ยังเก็บอ๋อ
ประมาณสัก ทุกๆ4 ชั่วโมงนั่นแหละตอนเที่ยงตอนกลางเว็น
อ๋อประมาณ4 ชั่วโมง
ก็จะเลยกะเก็บออกมื้ออื่นมันสิบานแห้งนะ
อันนี้เนาะ งามงามครับ ประมาณนี้พวกมืออื่นเก็บได้ไหมครับนี่ตัวนี้
ได้ค่ะอื่นนี่ได้เบิดนี่จุ่มนี้จุ่มนี้
โอ้นี่เก็บได้หมดเลยนี่
จ้ะ
จะเก็บได้หมดเลย
ได้เบิดแล้วเต็มแล้วมื้ออื่น
อายุเห็ดขอนขาวประมาณจักเดือนครับ
4 เดือน4 เดือนเต็ม
4 เดือน
4ถึงแต่ว่าเดือนที่5ที่6อะไรก็คือมันจะเป็น
มันจะว่ายแล้ว
จ้ะมันจะน้อยลง
อ๋อจะน้อยลง
น้อยลงน้อยลงทำแบบนี้แหละคือนี่เก็บออกเลย
นี่เราก็เจ็บมันจะวายแล้วนี่เนาะ แต่ว่าซุ่มนี่นี่มืออื่นนี่มันบ่ครับนี่
ค่ะมืออื่นมืออื่นมืออื่นแม่นเบิดจุ่มนี่แม่น
สุดยอดเลย ลงใหม่ใช่ไหมครับหัวจักบาทครับนี่
ก้อนนะบ่
ก้อนหนึ่ง
ก้อน8 บาทค่ะ
เขาซื้อมาเองบ่ครับ
บ่ค่ะเฮ็ดเอง
โอ้ทำเอง
เฮ็ดเองเลย
ก้อนละ8แต่เขาสิส่งเขาเจ้า
ส่งเขาเจ้าละ8 บาท
ก้อนเท่าไหร่
ก้อน8 บาท
ส่งก้อน8 บาทเราทำเองเป็นเห็ดขอนขาวมันบ่ครับ
ทำเอง แม่นค่ะ
ป๊าดโธ่อันนี้เพิ่งลง
ส่งฮอดสกลพุ่น
เพิ่งลงมันบ่ครับจุดนี้
ลงมื้อวานนี่
แล้วอีกจักมื้อเขาสิได้เก็บ
ประมาณอีก3 มื้อ3 มื้อเขาก็ถอดปากถอดจุกออก ก็ปล่อยไว้ให้มันอันนั้น
อ๋อ 3 วัน แล้ว
ปล่อยไว้ให้มันอัน
มันก็จะออกมาเองมันบ่ครับ
เดี๋ยวมันจะออกเขาปาดปากมันนี่ปาดถุงพลาสติกนี่
ถ้ามีผู้สนใจที่สิซื้อหัวเชื้อเฮานี่เฮาขายบ่ครับส่งบ่
หัวเชื้อเฮามาเฮ็ดเอาเอง
บ่หมายถึงว่าเป็นก้อนนี่ก้อนละ8
เป็นก้อน
บาทนี่
ส่งเมื่อกี้ก็ส่ง10,000 กว่าก้อน
โอ้ส่งทั่วประเทศไทยไหมหรืออ๋อส่งได้
ได้ค่ะ แม่น
ติดต่อที่ไหนครับมีเบอร์โทรศัพท์บ่
08 093
093
389
389
6759
6759โอ้โรงเรือนขนาดนี้นี่บรรจุได้หลายปานใดครับนี่
2,000 ปลาย
2,000
บ้านนี้ก็ลงอยู่ในบ้านน่ะ2,000ประมาณ2,500นี่มีโรงนี้
อ๋อนี่หมายถึงสาม ห้าแผงสี่แผงนี่
จ้ะสี่แผงหนึ่งสองสามสี่
โอ้อันนี้โรงนี้ประมาณต้นทุนการเฮ็ดโรงประมาณเท่าไหร่ครับ
620 676ก้อน
ต่อแผง
นี่แผงพากันคำนวณเบิ่งแล้ว
อ๋อ เราก็คำนวณดูอีก
อันนี้มันก็อันหลังคาเก่าแต่ว่า
อ๋อ
ทำแผงใหม่เมื่อวาน
ครับครับ
เฮ็ดโรงให้มันเป็นมาตรฐานเลย
เออมาตรฐานดีมากเลยครับนี่
ก็เฮ็ ด หลายปีก็บ่อันนั้น้
โอ อืม สุดยอดเลย
4 24ประมาณ2,600 2,700นี่
2,700 ประมาณนี้
โรง พอเอาไปไว้หั่นไว้ในบ้านอีกก็2,000 ปลาย
อ๋อเนี่ยเยี่ยมเลยโอเค เอาโชว์หน่อยโชว์อีกนิดนึงครับนี่ที่เก็บได้ประมาณ
เดี๋ยวจั่งเอาไป เอาไปเทหม้องสิไปตัด
อ๋อ
ไปเทไปตัด อันขาที่ดำๆอยู่โต๊ะ
ครับ ครับ อืมเดี๋ยวผม ดอกใหญ่ตัวนี้คือตัด
ตัด
เท้ามันตัดตีนมันออก
ขา ตัดขาไอ้ที่มองดำ
อ๋ออันเอาขามันเขาเอาไปเฮ็ดเสื้อได้ป่ะครับหรือจะไง
ๆมันบ่ค่ะอันนี้มันเป็นของ
อ๋อเราจะเอาไปจำหน่าย
เป็นขยะแล้ว
เป็นขยะเราจะไปจำหน่ายเราก็ต้อง
เป็น เป็นปุ๋ยแล้วค่ะ
ตัดขามันก่อน
จ้ะ ตัดขาให้มันสวย
ให้มันงามที่เอาไปเพื่อเขาจะไปขายเนาะ
จ้ะ
สุดยอด ปกติเขาขายโลเท่าไหร่ครับ
80
80 บาท ถ้าแม่ค้าเขาไปขายเขาขายโลละ100หมดแล้วเนาะ
ลอยเลยพู้นแหล้ว
100เลย <laughs> วันนี้มาซื้อเห็ดก็เลยได้โอกาส
แต่ผู้ใดอยากมานั่น กินแบบอันขายส่งก็มาที่นี่เลย
ขายส่งมานี่ เห็ดดอกใหญ่
ยามมื้อแลงมันบ่ยามมื้อเช้า
สุดยอดเลยครับ
หลายกว่านี้
เอาตอนเช้ามันจะออกเยอะป่ะครับ
เยอะหลายหลาย
จะหลายกว่านี้อันนี้คือตอนเย็นมันจะได้ประมาณโอ้หลายโลอยู่นี่
ที่ ประมาณ2 โล
2 โล 3 โลเนาะ ให้ผมเอาให้ผมโลนึงสุดยอดเลยครับ
เช้า ตอนเช้าอยู่
เห็ดขอนขาวครับ คุณป้าทองใบ ครับผู้ดูแลโครงการของเห็ดขอนขาว
ค่ะ
เป็นกลุ่มอะไรครับเนี่ย
กลุ่มออมทรัพย์ของ บ้านดอนตาลหมู่11ค่ะ ตำบลพังโคนค่ะติดต่อได้
ติดต่อได้ อยากเรียนรู้ก็ ติดต่อคุณป้าได้เลย
ค่ะได้เลยค่ะ
เนี่ยครับตามเบอร์เดี๋ยวผมจะห้อยเบอร์ แล้วก็ใครสนใจ ที่เป็น ตัวก้อนนี้ก้อนละกี่บาทครับ
ก้อนค่ะก้อนละ 8 บาทค่ะ
ก้อนละ8 บาทเป็น
ส่งทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศได้เลยสุดยอดครับแสนก้อนผลิตทันไหม
ค่ะ ทันค่ะทัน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 
<laughs> มาเลยขอให้มีออเดอร์
ค่ะ
สุดยอดครับ
เมื่อกี้นี่หมื่นก้อนน่ะ1 อาทิตย์ 4 5 6 คน 6 คน
อ๋อเยี่ยมยอดเลย
หมื่นก้อนน่ะ4 อาทิตย์น่ะ
คุณป้าบอกว่ามาเป็นแสนก้อนก็จะทำให้
สั่งมาแล้วเนี่ย
ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ติดต่อที่บ้านดอนตาลหมู่ 11
กลุ่มออมทรัพย์
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
ค่ะ
สุดยอดครับขอบคุณครับคุณป้าครับขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับนี่ มาเจอ วิธีการทำเห็ดขอนขาวแล้วก็โรงเลี้ยงเพาะเลี้ยง สุดยอดเลยวงบ่ม ก็อย่าลืมกดติดตามครับวิธีการทำเดี๋ยวค่อยคุยกับคุณป้า วันนี้มาให้แนะนำ ว่าการเพาะเลี้ยงเห็ดขอนขาวเนี่ย สามารถสร้างรายได้ได้ครับ ครับอย่าลืมกดติดตามครับก็สวัสดีครับ